ก็กราบขอบพระคุณนะผู้ให้การสนับสนุนครับ ท่าน นายห้างทวีชัยธีระเอี่ยมอุดมนะครับพระเดชพระคุณท่าน เจ้าวาดวัดบางแวกครับท่านธีระ ธรรมนันท์นะครับท่านก็ยังอยู่กับพวกเรา นี่ครับ
อ่า
คุณอ๋อครับสายพันธุ์สิงโตแท้ๆ
ครับผม นี่แหละฮะทางด้านลูกชายเขา อ่านี่จาก ท็อปไลน์ไดมอนด์นะฮะก็ส่งมาร่วมขบวนแห่
โอ้ เออ
นะฮะก็มีหลากหลายคณะเหมือนกัน
ยืนไปแล้วนี่ คนที่จะยืนนี่หลานผม
อ่าคนนี้เหรอ
โดนซื้อตัวไปแล้ว
ตัวข้างหน้านี่เหรอ
นี่แหละ โอ้โห
ตัวเดียวครับ
นี่ครับ ใจเย็นๆครับ โอ้โห ชุดนี้ใหม่เกาะดำเลยนะ
อ่า
นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับนะ
ตัวต่อนี่ป้ายแดงใช่ไหมคุณเงาะ
เป็นกำลังใจให้ นะ
อ่า
ทีมงานโด่งวังแดงครับขอเสียงปรบมือครับอีกตัวเดียว
ยอด ฮะ
เอาโอ้โห
ก็
เป็นไง
ก็เหน็ดเหนื่อยกันมานะครับการแสดงไม้เดียวก็ไม่ว่าอะไรนะครับ
ครับผม นะ
อ่าก็
วันนี้ยังมีคอนเสิร์ตนะคุณหมอ
อ่าครับผม